กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรที่เซ็นทรัลเวิลด์ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้เขามีการรวมตัวกันของรถ Porsche หรือ Porsche นะคะ คือยังไม่รู้ว่าที่ถูกต้องต้องเรียกแบบไหนนะ เดี๋ยวเราเจอคนเยอรมันคราวหน้าเราจะลองถามเขาดูว่าเขาออกเสียงยังไง จะได้รู้ว่าเรียกแบบไหนถึงจะถูกนะคะ แต่วันนี้เราขอเรียกว่า Porsche ก่อนแล้วกันนะ ก็คือเป็น Porsche ตระกูล Lightweight มากกว่า 25 รุ่น มาจอดให้ยนต์โฉมกันที่ลานด้านหน้าห้าง Central World นะคะ คือเราไม่ค่อยรู้เรื่องรถยุโรปเท่าไหร่นะ เราเพิ่งจะรู้วันนี้ว่า Porsche เนี่ยเขามีรุ่นหนักรุ่นเบาอะไรแบบนี้ด้วย น่าจะเป็นประมาณว่ารุ่น street รุ่น racing อะไรทำนองนี้นะคะ ถ้าใครทราบเนี่ยจะคอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ งานมีตั้งแต่บ่าย3ถึง3ทุ่มนะคะ เรามาประมาณทุ่มหนึ่งและ พอเดินไปสักพักหนึ่งเนี่ย ฝนตกจ้า ก็เลยเข้าไปหลบฝนในห้าง กะว่าเดี๋ยวจะออกมาถ่ายอีกทีนึงตอนที่เขาขับรถออกจากงานกัน แต่ออกมาไม่ทันค่ะ เขากลับกันไปเกือบหมดแล้ว ก็ไปชมรถสวยๆกันเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ